ช่วงนี้หมดเทศกาลกินเจกันแล้วนะคะ หมดไปตั้งแต่เมื่อวานเนาะวันสุดท้ายเป็นไงเจแตกกันไหม
ใช่ <laughs> ก็บางคนก็กินได้บางมื้อถูกไหมเป็นความสะดวกแล้วกัน
แล้วแต่ความสะดวกสบายใจ เพราะมันขึ้นอยู่กับจิตใจเรานะคะ นี่หมดเจปุ๊บขนไก่ปั๊บเลยจ้ะเป็นซากไก่นะ แล้วปกติเวลาจะเคลื่อนย้ายซากไก่ไปอีกพื้นที่หนึ่งคุณจ๊ะต้องขออนุญาต อันนี้มีความผิดนะคะ ขนมาไม่ได้ขออนุญาตค่ะเนี่ยดูสิตำรวจทางหลวงก็เลยจับกุมณัฐพลอายุ 29 ปีค่ะ โดนไปข้อหาเนี่ยทำการเคลื่อนย้ายซากสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาต จากนายสัตวแพทย์ประจำท้องที่ต้นทางนะคะ ไปจับได้ที่ราชบุรีค่ะ เนี่ยเจอของกลางอื้อซ่าเลยค่ะ เยอะมาก เนื้อไก่สดแช่แข็งอยู่ในถุงพลาสติก น้ำหนัก 13,752 กิโลกรัมนะคะ นี่ ไปขนมาได้ยังไงอ่ะ แล้วขนมาจากที่ไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ซักไซไปนะคะ ปรากฏณัฐพลเนี่ยก็บอกเลย ผมไปขนมาจากสมุทรสาคร จะมุ่งหน้าลงใต้ไปที่สงขลาจะเอาไปส่งเขาโอ้โห ดูเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องขอดูใบอนุญาต ไม่มีเอกสารไม่มีใบอนุญาตเลยจ้าเพราะฉะนั้นก็โดนไปนะคะ คือของกลางโดนยึดไว้ รถบรรทุกก็โดนยึดไว้นะคะ แล้วจากนั้นค่ะก็ส่งตัวไปดำเนินคดี ส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากท่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับ